ครับก็เป็นสีนะครับสะอาดสะอาดหน่อยน่ารักหน่อยคันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
R56
อือฮึ
R56 นะครับความแตกต่างกับ Checkmate นะครับรูปทรงนะครับแทบจะไม่แตกต่างน้องอ้อมแต่พี่ต้องขอบอกก่อนว่า
จ้ะพี่
R56 ต้อง body ใหญ่กว่าเพราะรหัสตัวถังนะครับถือว่าเป็นพี่ก็ดูได้เลยนะครับว่าไฟหน้านะครับกระจังหน้าเขาจะใหญ่กว่านะสังเกตดูได้เลย
อ๋อ เป็นปี 08 สีครีมค่าสติกเกอร์ดำคือ เท่นะพี่ปกติคือมันอาจจะออกหวานๆนิดนึง
ครับ
แต่ว่าทีนี้พอคาดดำปุ๊บ
ใช่ครับ
ออกดูแนวเท่ไปเลยนิดนึงเลยนะคะ
นะ
ราคาคันนี้อ้อมแจ้งก่อนราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ
ปี 2008 นะครับรถแท้เหมือนกัน
ใช่ อือฮึ
มือเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
สภาพนี่โคตรสวยเลย
ถูกต้อง
นะมาต่อนะครับมาไลฟ์กันทีละจุดนะครับแม็กนะครับ
ทีละจุดไปเลยจ้ะ
แม็กของเขานะครับก็จะเป็นแม็กนะครับเดิมติดรถนะครับจะเป็นลายนี้นะครับของรุ่นนี้นะแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมบอกนะเมื่อกี้นะครับมันเป็นหัวน็อตนะครับปกติอันนี้เริ่มเป็นดอกไม้แล้วนะ
ค่ะพี่
มันจะมีแต่ละคันนะครับไม่เหมือนกันนะตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้ยางนะครับ ของกู๊ดเยียก็เป็นยางเกรดนะครับของอเมริกานะครับกู๊ดเยียก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับขอบแม็กก็เป็นขอบ16นะไอ17นะครับยางยังปีใหม่ๆกันอยู่นะครับดอกยังเต็มอยู่นะกระจกมองข้างทำไมเป็นลาย
กูเดีย กระจกมองข้างทำไมเป็นอย่างนี้
ธงหมากรุก
เอ้ยแม่กระจกมองข้าง
นี่ ลายธงหมากรุกนะครับ
สติกเกอร์เขาติดค่าสติกเกอร์เอกลักษณ์ของเขา
นะ เอกลักษณ์ของเขานะครับ
แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ข้างแก้มตรงนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รอบคันเหมือนเดิม
อือฮึจ้า
ไล่ขอบยางไล่ขอบโครเมียมตรงนี้นะครับ
ค่ะ
รอบคันนะครับสวยงาม
เหมือนกันที่เปิดประตูก็โครเมียมพี่
จับไปนะครับแล้วก็บีบ นะ
ไม่ค่อยมีแรง
ตรงนี้นะครับหลายคนสงสัยว่า มันไม่เหมือนรถรุ่นที่จะต้องดึงออกมามันอยู่ข้างในนะครับ
มันอยู่ข้างใน
ต้องบีบนะครับเนี่ยบีบแบบนี้นะครับอยู่ข้างในนะครับ
ต้องบีบ
กระจกนะครับไม่มี ขอบกระจกมันเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับก็จะได้ฝาปิดแบบนี้มา
อือฮึ
นะครับฝาปิดแบบนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับล็อกรถก็ล็อก นะครับล็อกเวลาล็อกรถนะครับก็ล็อกเวลาเติมน้ำมันก็ปลดล็อกนะครับมันจะไม่ใช้ตัว
ค่ะ
เปิดปิดเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะต้องดึงถังน้ำมันนะครับตัวนี้ไม่ต้องนะครับมันเป็นสตอนะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับน้องอ้อม
อ๋อ คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะแต่ลูกค้าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10-15% เช่นเดียวกันค่ะ
คันนี้นะครับถ้าลูกค้าประวัติดีจริงๆเลยนะผมบอกได้เลยว่าประมาณ
อืม
650,000 สบายๆนะครับประมาณ
โอ้โห
650,000 นะครับก็ผ่อนอยู่ตกเดือนละประมาณ
ค่ะ
12,000 บาท 13,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครดาวเยอะนะครับก็จะทำให้เราผ่อนน้อยลงดาวเยอะผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนเยอะนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาไฟท้ายนะคะมีโครเมียมรอบ
มันต้องเป็นโครเมียมนะมินิมันจะชอบมีขอบโครเมียมเกือบทุกจุด
โครเมียมรอบ อือฮึ ค่ะพี่ เห็นไหมคะสีครีมแล้วก็ยก
ดูนะครับไฟเบรกข้าง
ข้างหลังข้างล่างยังเป็นโครเมียม
ไฟเบรกนะครับข้างล่างนะครับยังเป็นโครเมียมนะครับล้อมรอบนะ ตัวนี้ของที่เก็บของก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่พี่ที่เก็บของใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ้อม นี่นะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับดูง่ายมากรถเดิมๆนะครับ
ค่ะ
ภาพกาวจากโรงงานนะครับแล้วก็ มาร์กเดิมต่างๆนะครับ ไม่เคยมีรอยไปทำสีไม่เคยมีรอยการกระแทกนะครับ ตัวถังนะครับเป็น monocoque ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับมินิ
เดี๋ยวพาดูข้างในพี่ว่าเป็นยังไงดีกว่า
น้องอ้อมอยากไปข้างในอีกใช่ไหม
ใช่ไปข้างใน
นี่นะครับตัวนี้มันจะปลดตรงนี้นะ
<laughs> อ่า ค่ะ
ที่เบาะนะครับ
แล้วก็ขยับ ข้างหน้าไปนิดนึง
ขึ้นไปครับ
ขออนุญาตนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
เอาแบบปกติเลยนะครับแบบดูที่ว่าน้องอ้อมจะอึดอัดไหมนะครับตรงนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับเสียบเข้าไปน้องอ้อมรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับเดี๋
แบบปกติจ้ะ จ๋า อ่า
ยวก่อนที่เราจะไปถามความรู้สึกน้องอ้อม
ว่าอ่ะ
ให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าก่อน
ให้ดูข้างหน้าก่อน
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับมินินะครับต้องเป็นทรงกลม
ครับผม
นะครับดูนะครับจากข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมือเปิดไม่ว่าจะเป็นตัวลำโพง นะครับ ซึ่งเป็นทรงกลมหมดนะครับแล้วก็ตัวมือจับประตูนะครับก็จะหุ้มหนังเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็ มีลายเส้นนะครับเป็นวงรีนะครับที่ขอบประตูเป็นสี เงินนะครับไม่มีแม้แต่ริ้วรอยนะครับนี่บ่งบอกว่าสภาพรถเขาดีขนาดไหน นะครับพอมาดู ข้างหน้านะครับ
ค่ะพี่
มาดูข้างหน้านะครับแอร์แบ็กของเขานะครับต้องมีความปลอดภัยก่อนน้องอ้อมที่เสานะครับ1
ค่ะ
2 3 4เฉพาะคู่หน้านะครับ4ใบ
โอ้โห
นะครับแล้วก็เสาหลังคือพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
รถคันนี้นะครับแอร์แบ็กอย่างน้อย8ใบ นะครับเป็นรถเล็กก็จริงนะครับแต่เรื่องสมรรถนะเรื่องความปลอดภัยนะครับน้องอ้อมต้องมาอันดับหนึ่ง
เยอะมาก ต้องมาก่อนเลยนะคะ
ช่องแอร์ไม่มีหักนะครับและตัวนี้นะหมุนนะครับ หมุนนะครับปิดลมเปิดลมนะครับจะใช้หมุนนะครับของมินินะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าจอหน้าปัดนะครับของเขาจะใหญ่เหมือนเดิมอยู่ตรงกลางไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าจนมาถึงรุ่นใหม่นะครับน้องอ้อมเขาจะคงคอนเซปต์นี้ไว้อยู่
ค่ะ คงคอนเซปต์มากพี่
นะ หน้าปัดของเขานะครับก็จะเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนนะมีเลือก ฟังเพลงรับโทรศัพท์ได้นะครับเปิดเสียงปิดเสียงนะครับเลือกเมนูนะครับต่างๆอยู่ตรงนี้นะทุกอย่างนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับง่ายๆนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นรูปกระจกนะครับไฟหน้าปลดล็อก นะครับเห็นนะครับเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ ตรงนี้คือปลดล็อกนะครับเรื่องนี้ก็ขึ้นลงกระจกนะ ขึ้นลงกระจก แล้วมีเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย DSC off ก็คืออะไรครับน้องอ้อมครับกันลื่น
กันลื่นใช่ไหมพี่
นะครับ นี่ แล้วก็ตัวหมวดสปอร์ตชอบเบาะการออกแบบเบาะเขานะครับปีกนะครับน้องอ้อมเขาจะเย็บด้วยหนัง
ค่ะ อือฮึ
ตรงกลางก็จะเป็นผ้านะครับแบบอารมณ์สปอร์ตนะครับและปีกนะครับจะเย็บด้วยหนังนะครับดูนะครับ
ครับผม พี่ดูด้านหน้าเสร็จแล้วลองมาดูด้านหลังไหม
นะ ดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวไอ้นี้เดี๋ยวผมจะพับให้
ดูด้านหลังอ่ะ พับให้พี่ตากล้องนิดนึงแล้วพอมาดูด้านหลังนะคะอันนี้คือตัวพี่หนึ่งใหญ่นิดนึงนะอันนี้อ้อมมาอยู่ในตรงที่พี่หนึ่งนั่งเป็นคนขับแล้วอ้อมเป็นคนนั่งด้านหลังนะคะซึ่งตัวอ้อมก็สูงประมาณ160นะคะอาจจะไม่ได้สูงตามมาตรฐานหญิงไทยแหละอะทีเนี้ยคือที่วางขาคือแบบพี่มันก็วางสบายนะคือหนูคิดว่ามันน่าจะอึดอัดกว่านี้ตอนแรกไม่เลยนะแล้วอย่างหนึ่งเหมือนกับคันนั้นเลยก็คือว่าตรงกลางตรงนี้นะคะเขาแบ่งโซนชัดเจนว่าตรงนี้
ครับ
ใช้เป็นที่เสียบที่คาดเบลต์เท่านั้นเองนะพี่นะ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะอ้อมลองดึงให้ดูหน่อยมีคาร์ซีทนะครับใส่ได้ด้วย
มีคาร์ซีทใช่ไหม
ไม่ดึงจากล่างครับดึงจากล่าง
อ๋อดึงจากล่าง
นะครับไม่มันจะเป็นขอเกี่ยวมันเป็นแบบนี้แหละครับ
หัวเกี่ยวเหรอ
นี่ข้างในนะครับมันจะให้เกี่ยวไว้อยู่นะครับใส่กลับเข้าไปนะครับ
ข้างใน ให้เกี่ยวไว้อยู่ เห็นไหมเห็นไหม
อันดับแรกเลยให้ดูนะครับลักษณะนะครับจะต้องมีลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับสีเดิมคานเดิมนะครับไฟเดิมนะครับทุกจุดมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ
มีหมดนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าหรือคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ